เอาละฮะสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาเล่น Mimic กันอีกรอบหนึ่งนะฮะต่อจาก part ที่แล้วที่เราโดนผีตำหน้าโดยเฉพาะผีทีโพสอะไรอย่างเงี้ยตามเราจะไป normal เหมือนเดิมแล้วเจอกันใหม่ อ่ะมาเริ่มกัน เอ่อถ้าเดี๋ยวผมทำ flashback ไว้ให้ มันมันรู้สึกไม่จริงฉันไม่รู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องจริงด้วยซ้ำ มันมันไม่ควรจะเป็นเรื่องจริง นี่นี่น่าจะเป็นฝันร้ายของฉันแน่ๆเลย อะไรกันนายคิดอะไร นั่นแหละคุณนั่นแหละ ถ้านั่นช่วยคุณได้นั่นก็นั่นแหละเอาล่ะไปกันต่อ สวัสดี อานาตโน โมตาชิ คุณคุณบอกว่าเป็นเพื่อนเพื่อนผมอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะอะไรกัน โอ้โอ้ตุยตุยตุย หากุญแจบนชั้นบน ชั้นบันไดนั่นนะนะ โอเค ระหว่างที่นางไม่เห็นเราเราก็จะเดินโอเคนางเห็นผมนางเห็นผมแล้วผมก็เดินติดเสามึงรอกูเล่นใช่ไหมเนี่ยเกม no no อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู no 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 เราต้องวิ่งเข้าไปในประตูทันไหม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  no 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 ผมทันฮ่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างอะไรอีดอกเอาละเรามาเอากุญแจแล้วโอ้อันนี้อะไร อะอะไรวะ เจอกุญแจฉันไม่ฉันไม่มีทางเลือกนะแต่ฉันต้องลงไปข้างล่างเพื่อไปเปิดประตูนั่นประประตูไหนแล้วมึงจะให้กูวิ่งลงไปนี่นะ โอเคยังไงก็ตาม ฉันมีเธอเธอชอบที่จะดูฉันล้มเหลวใช่ไหมล่ะ อืม ผมไม่รู้สิผมผมไม่ ผมไม่ใช่คนในครอบครัวคุณนะยังไงก็ตาม อ่าและและผมหวังว่าผีนั่นคงไม่เดินขึ้นบันไดด้วยเหตุผลบางประการนะเพราะว่าผมไม่อยากจะโดนผีหลอก เอ่อเขาบอกว่า อ้าวกูยังอ่านไม่จบเลยเป็นส่วนที่ทำให้เพื่อสำหรับคน คนชั้นสูงแล้วก็จักรพรรดิ Oh my god are you kidding me no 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 เออเอาละเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่ผมเดินไปเปิดประตูได้แล้วกันนะ โอ้โอ้โอ้พระเจ้านั่นเกือบแล้วนะโอ้ นะ โอ้ หาพูดพระธรรมพระสงฆ์อะไรอีกแล้วเนี่ย เออยังไง ยังไงซะ เอ่อบางทีคันโยกนี่น่าจะทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำมันอีก ผมสัญญาว่าจะไม่ ผมจะไม่ทำมันอีกแล้วผมขอโทษ ผมจะไม่ทำมันอีกแล้วผมจะไม่ทำอีกแล้วผม ของผมโอเค โอเค ผมเปิดได้แล้วแล้วแล้วไงต่อ ไม่มีใครรักฉันเหมือนแบบที่ไม่มีใครรักฉันแบบที่ฉันเป็น ฉันจะเป็น คนบาง ฉันจะกลายเป็นคนบางคนเท่านั้นแหละ เออเออผมผมผมเสียใจด้วยเกชา วิ่ง วิ่ง เอาละ โอเค โอเค Now a good idea, but I don't have any idea now. Oh my god, have to be something. Yes, yes, is that? Please don't, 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 no, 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 no. Are you kidding? No, no, nah, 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 ah. เกือบแล้ว อะไรถึงไหนแล้วเนี่ย เอาละโหลด โอเค พวกเขาวิ่งเหมือนนายเลย วิ่งเหมือนนายเลย เธอพูดอะไรกัน เธอหมายถึงอะไรพวกเขา ผมผมแปลคำนี้ไม่ได้ ฉันคือพวกเขาไงล่ะอ้าววันนี้ฉันจะเป็นเพื่อนของนายเองอ๋อโอเค นั่นฟังดูดีเพราะผมไม่มีเพื่อน <laughs> เพราะผมไม่ค่อยมีใครคบเท่าไหร่ ผมคิดว่าการมีเพื่อนเพิ่มก็เป็นเรื่องดีนะ เพราะว่าผมมีเพื่อนน้อยแล้ว ผมก็อยากจะเข้าสังคม แต่ไม่ใช่อย่างนี้ ช่วยมาคุยเป็นเป็นคู่เป็นคนหน่อยได้ไหม ไม่ใช่โง่คอมาอย่างนี้เฮีย โอ้พระเจ้าอะไรวะเนี่ย มันหลุดเข้าไปในโลกแฟนตาซียังไงไม่รู้แฮะ แต่ยังไงก็ตามอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดนะคุณละ เราก็เจอผู้หญิง อาจจะเป็นแม่มด ก็ก็เหมือนภาคแรก แม่มดและผมโดน jump scare และทุกอย่างก็มืดไปสักพักหนึ่ง แต่ผมไม่แต่ผมไม่รู้สึกกลัวนะ ผมแค่แบบ เออ ผมก็กลัวแล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ยก็ตาม เจอเพื่อน หมายความว่าไงเพื่อน โอ้พระเจ้า ต้องทำอะไร ผมต้องวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งละ ผมไงต่อ ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมจะแอบอยู่ตรงนี้ แล้วผมก็จะเพิ่ม stamina ตัวเอง เขายังไม่เห็นเรานั่นคือสิ่งสำคัญกว่า โอเค เราจะเปิดประตูได้ไหม โอเค ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ เอาละไปกันต่อ ดูเหมือนว่าฉันต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งนอกจาก นอกจากกุญแจเพื่อจะเปิดประตูเนี่ย โอเคผม ผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องใช้อะไรนะแต่อย่างเงี้ยตามมา อ๋อเอ่อผมพอรู้แล้วล่ะเราต้องใช้ผีเสื้อสินะในการเปิดประตูนั่น อ๋อนั่นอะไรนั่นโน้ตอะไรวะนะ ที่นี่มันไม่มีอยู่จริงด้วยซ้ำเธอสร้างมันมาเองจากเจสันโอ้ไม่เจสันนั่นเพื่อนผม ผมผมแค่มาสำรวจเฉยๆนะอย่าคิดมากเลยมา เราต้องใช้วิญญาณในการเปิดประตูนี่นะฮะ and here you go และประตูนี้ก็ดำไปเลยว่าโอเค โอ้พระเจ้า สวัสดีฮะเอาละ ผมมีความรู้สึกว่าประตูแดงนั่นไม่ไม่ค่อย friendly เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราจะไปประตูที่ไม่ค่อยมีสีแดงนะ อ่าฮะ อะไรวะเนี่ย มันเป็นสวนจักรพรรดิอีกแล้วณณเวลาที่คุณกำลังอ่านอยู่ตอนนี้นี่นี่อาจจะคงสายเกินไปมากๆแล้วล่ะเธอคงจะไปได้คนอื่นแล้วเหมือนกัน ผมเป็นคนสุดท้ายผมไม่คิดว่าผมจะออกไปจากที่นี่แบบมีชีวิตทั้งเป็นจากเพื่อนของคุณไคล่า คุณคิดว่ามันจะมีผีผี jump scare ไหม ถ้าใช่ช่วยกดไลค์และ subscribe กับช่อง YouTube ของผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการเข้าประตูนี้ <laughs> เอาละโอเคเราไปกันดีกว่า โอ้มันมีโซ่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ มันต้องมีอะไรใครสักคนหนึ่งหรือบางอย่างทำละพวกนี้ ก็ก็คงเป็นผีแม่มดคนนั้นมั้ง เราต้องการวิญญาณสีฟ้าจริงๆโอเค Well ผมอาจจะไม่ใช่นักสืบที่ดีที่สุดในเกมนี้แต่ผมพอจะทำงานได้และนั่นไงมันอยู่ตรงนั้นเปิดประตูนั่นสิโอ้โอ้ย อ้อ อ้อ hell no นี่คือที่ที่ปี ภัยพิบัติร้ายแรงมากกว่าที่นายคิด ไม่ จากแดเนียล ถ้าถ้ากูเปิดประตูจะเป็นไร สวัสดีครับ และกูก็ตาย แอนได้สักทีเอาละไปกันต่อ มิติแห่งการถูกลืมไปกันต่อ ใช้ใช้วิญญาณผู้ใช้วิญญาณเพื่อจะเป็นผู้นำทางของคุณโอ้ อ้อแจ๋วขอบคุณมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ไปแล้วล่ะอ๋อ ไปแล้วล่ะ บอกวิธีกูออกไปตอนนั้นมันชาวนาจาก part ที่แล้วนี่ไม่นะ no พระเจ้า ไม่มีอะไรแย่กว่านี้แล้วคุณ ชาวนาของผม ปะ ผีเสื้อพวกนี้เหมือนจะพาฉันไปหาอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้พระเจ้าตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ ไม่ต้องมาหัวเราะเลยเอวิน เขาลอยได้เลยนะ อะไรวะนะ อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดนะคุณ และนี่คือที่ ที่ปิดผนึกวิญญาณแม่มดชั่วร้าย โอเคเลย โอเค ทีนี้ผมได้ละ คุณเจอวิญญาณผีเสื้อแน่นอนเพื่อนแน่นอนเอาละไป เรามาเปิดกันที เอาละ และเราก็มาเขาวงกต อีกแล้ว คุณรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เราไปหาของ ผมมันไม่มี quest บอกด้วยว่าผมต้อง ต้องทำอะไร แต่ว่ามันเป็นก็ก็คุณก็ดูได้แล้วว่า อ่ามันมันค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะ ให้ผมเดินไปข้างหน้าอ่ะฮะโอเคผมคิดได้ผมคิดว่ามันเขาวงกตจริงๆนะผมด้วยไม้ อืม คลาสสิก แล้ว map ก็โหลด โหลดผีแน่นอนไอ้เหี้ย map แม่งโหลดผีแน่นอน และเราก็กลับมาที่โรงเรียนที่เม็กซิโกใช่ไหม ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้านั้นเม็กซิโกและและนี่ก็โรงแรมอีกแล้ว เอ่อ ทุกอย่างได้ถูก เอ่อ เลียนแบบตั้งแต่เลียนแบบความจริง เธอกำลังพูดอะไรของเธอ ทำไมเธอต้องมาตามฉันตลอดเนี่ย พระเจ้า นายต้องจ่ายหนี้ของบรรพบุรุษของนาย อ๋อ โอเคเลย Object หากุญแจและหาผีเสื้อที่ซ่อนเพื่อจะออกไปจากที่นี่สวัสดีครับคุณผู้หญิง อ่า โอเค ตอนเช้าผมก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วเพราะแดดมันโคตรร้อนเลย ผมมันร้อนขนาดที่ว่าผมไม่สามารถทำอะไรได้ ผมเกือบจะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก อ่า เล่นเกมเฉยๆแล้วก็หาคอนเทนต์ว่าผมจะทำอะไรอะนะ นั่นแหละ นั่นนั่นคือสิ่งที่ผมทำ ผมขอโทษด้วยที่ผมไม่ทำคลิปตอนเช้าเพราะว่ามันอากาศร้อนมากคุณ ไม่รู้ประเทศที่นี่จะร้อนอะไรได้ขนาดนั้น โอเค เราเจอกุญแจแล้ว เออก็รีบ รีบวิ่ง โอ้พระเจ้า ไม่ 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 no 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 โอ้พระเจ้า โอเค โอเค เรารีบวิ่งกันเลยดีกว่า go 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 no fuck off อะไรทีนี้ โอ้พระเจ้า โอ้ตัวเหี้ยแล้วนะ ผมต้องหากุญแจ ให้เจอแต่ไม่ใช่ปีศาจตัวนี้อ๋อนั่นไงผีเสื้อสีสีฟ้าโอเค ผมต้องโหลดอ่า stamina ตัวเองให้พร้อมหลังจากนั้นก็วิ่ง ผมเขาว่ามันไม่มีไอเดียที่ดีกว่านี้เพราะว่านางเห็นผมแล้วโอเคโอเคเราวิ่งเราวิ่งเราวิ่ง อ๋อนะโอเคนางนางนางไม่ตาบอดผมกำลังจะบอกว่านางตาบอดแต่คุณรู้ไหมผมวิ่งทันเพราะผมคือ speedrunner ตายไส้ที่ไม่ใกล้เคียงเลยหนูฮิเดกิไม่มีวันตายอยู่เป็นไอตอนแรกอะนะ ฮิเดกิไม่เคยตายโง่ ช่างมันเถอะบางครั้งผมก็ตายเป็นที่ญี่ปุ่นโบราณแล้วเราก็มีไฟฉายโอ้ โอ้ไฟฉาย มันมันสะดวกสบายได้อย่างนี้ฉันควรจะใช้ ฉันควรจะใช้ตะเกียงนี่เพื่อนำทางดีกว่าแล้วก็เห็นด้วยอย่างนั้น เธอยังไม่เข้าใจเหรอเธอไม่มีวันจะออกไปจากโลกฉันได้ อ๋อ อืม โอเคไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องรุนแรงขนาดนั้นก็ได้ ภารกิจตามวิญญาตามวิญญาณเพื่อจะนำทางคุณ ทิปเข้าไปบ้านเข้าไปในบ้านเพื่อจะทำให้คุณปลอดภัยจากผีโอเคขอบคุณครับ แต่ผมยังต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่าผมคิดว่านายน่าจะอยู่อีกทางหนึ่งของ ของที่นี่นะยังไงก็ตาม โอเคนี่คือ ใช้ใช้แผนที่ในการตามหาวิญญาณผีเสื้อกูยังอ่านไม่จบเลยอะไรวะเนี่ยยังไงก็ตามเดี๋ยวผมขึ้นซับให้คุณแล้วนั่นแหละคุณไม่ต้องกังวลเรื่องที่คุณจะอ่านไม่ทันแต่ผมอ่ะผมเป็นคนเล่นนะคุณโน่ขอถ่าย แผนที่แบบ อ่ะฮะ มันไม่ได้โกงนะคุณเพราะว่าผมผมมีเซลล์สมองเท่าปลาทองคุณเดินชิดขวา นั่นขวาหรือซ้ายสิผมตาบอดคุณผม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 แยกซ้ายกับขวาไม่ออกแต่ผมแยกเหนือกับใต้ออก ดังนั้นจะไปไกลแล้วเพราะฉะนั้นผมจะเปิดประตูตรงนี้และผมจะเดินเข้าไปอย่างกล้าหาญ โอเค เฮียก็ เอาละ วิญญาณ วิญญาณผีเสื้อวิญญาณไหนวะ อย่างน้อยตรงนี้ก็มีบ้านให้ขอบคุณมาก โอเค ผีเสื้ออยู่ไหนวะ มันคงไม่หาง่ายขนาดนั้นหรอก แต่เราหาทางเข้าเจอแล้วนั่นไงผีเสื้อผมเจอผีเสื้อแล้ว และเราเจอผีผีเสื้อทีนี้เราก็เปิดประตูทางออกได้แล้ว โอเคต่อไปที่ผมต้องทำก็คือหาบ้านใกล้ๆเพราะว่าเราต้อง ผมผมรู้สึกว่านางใกล้มาหาเราละ <laughs> ไม่ขำนะคุณผมกลัวนะเนี่ย นอกจากผมกลัวว่าผมจะไม่มีคลิปลงลงแล้วผมจะกลัวว่าพระเจ้านั่นไงผมบอกคุณแล้ว โอ้พระเจ้าโอ้ไม่ โอเค ผมผมถูกอยู่ โอเค ซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้ โอ้พระเจ้า นี่ผมขนาดเปิดประตูแล้วเนี่ย แล้วผมดูแผนที่เมื่อกี้เนี่ยผีก็อยู่โผล่มาสเกม โอเค ผมเปิดได้ละเอาละกูเป็นอิสระแล้ว yes alright แล้วแมปก็โหลด อ้าว อ้าวจบแล้วเหรอมันก็เร็วเหมือนกันนะแต่เมื่อกี้โคตรน่ากลัวเลยเฮีย จบ เธอจะไม่วันได้ออกไปจากคำสาปของแม่มดหรอก อ๋อ อ๋อพระเจ้า เอาละฮะ แล้วก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้ผมว่าคง enjoy กันนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามผมว่ากดคลิกซ้ายและคลิกขวาของผมเพื่อจะเพิ่มยอดวิวให้ผมแล้วก็กดตรงกลาง เพื่อจะติดตามผมนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามอยู่ถ้าคุณจะเล่นเกมนี้ระวังโดน jump scare ด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ bye